สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มาเสนอ ของหวานแตงไทยค่ะ เนี่ยพี่น้อง เย็นๆแม่เพชรโชคแช่ตู้เย็นไว้ ของหวานแตงไทย อันนี้ กะเพรากุ้งปลาหมึกหมู เต็มจานปูรู พี่น้อง เนี่ย อันนี้กะละมังบักใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ตอนพอดีค่ำเลยนี่ เย็นเย็นกลับมาจากหมอเฮ็ดงานเมื่อยๆนี่ สด มีแห้งขนาด ยั่วๆจ้า ยั่วๆเห็นบ่ หน่วยละยี่สิบบาท ใส่กะทิกล่องเด้อพี่น้องกะทิสดบ่ได้ออกไปซื้อ ผัดกะเพรา แคบหมู มีแคบหมู มีแคบหมูด้วย แซ่บๆพี่น้องมามามา ไปได้อยากเอาถ้วยมาเด้อเอาถ้วยมา มากินกับแม่เพชรโชคเด้อ เย็นเย็นพี่น้องค่ะ แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ